สวัสดีค่ะ วันนี้หอมจะมาทำไก่ผัดขิงนะคะ แต่หอมจะใช้น่องไก่เอานะคะ เพราะว่าหอมจะล่อแล่ น่องแล่เนื้อออกจากไอ้กระดูกนะคะ แต่กระดูกหอมจะทำเป็นซุปไก่นะคะ ก็มาดูส่วนผสมก่อนนะคะว่าหอมใช้อะไรมั่ง น้ำมันหอมจะใส่ในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมก็อันนี้สำหรับผัดนะคะ มีน้ำตาล ซอสหอย ซอสซีอิ๊วขาว รสดีไก่ กระเทียมสับ น้ำปลา แล้วก็ไก่ มีผักก็มีพริก มีหัวหอม อันนี้แครอท อันนี้เป็นเป็นเห็ดหูหนูนะ เห็ดหูหนูขาว เห็ดหูหนูดำนะคะ หอมซื้อแบบเป็นแห้งแล้วหอมก็มา ลวกมาต้มนะคะ พอต้มเสร็จหอมก็แบ่งแบ่งเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งนะคะ แต่จะบีบน้ำออกก่อนนะคะ ค่อยใส่ตู้แช่แข็งนะคะ แล้วก็มีไอ้ขิงนะคะ ส่วนเป็นน้ำซุปนะคะ หอมก็จะใช้อันนี้ซุปไก่นะคะสองก้อน มะเขือเทศ หัวหอม ขิง นะคะ เป็นซุปไก่นะคะ บางทีหอมอาจจะเอาอะไรนะ เอา หอมทอดนี่โรยหน้า เดี๋ยวมาดูทีหลังนะคะ เดี๋ยวหอมขอแล่ไก่ก่อนนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวหอมแล่ไก่ให้ดูนะคะ ว่าหอมแล่ไก่ยังไง กระเทียมไอ้หม้อร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้หอม ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะผัดให้หอมค่ะ ใส่ไก่นะคะ แล้วหอมก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ หอมไม่ใช่ไม่ชอบอกไก่นะคะ เพราะว่าอกไก่มันมันแข็งนะคะ หอมไม่ชอบอกไก่เลย ใส่เห็ดค่ะ เห็ดแช่แข็งแล้วนะ อยู่เมืองนอกอยากใส่อะไรก็ใส่เนาะ แล้วหอมก็จะใส่หัวหอมนะคะ มาปรุงรสนะคะ รสดี ซอสซีอิ๊วขาว น้ำตาล ปรุงตามใจชอบนะคะ น้ำปลา ซอสหอย เดี๋ยวผัดไปเรื่อยจนสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หอมก็จะใส่พริก สุดท้ายนะคะ หอมไปตัดใบหอมมาสองใบ เดี๋ยวหอมค่อยใส่โรยหน้านะคะ หอมมันโตไม่ทันเพราะว่าหอมกินบ่อย <laughs> หอมนั่นนะ ชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ก็เสร็จเอาเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำซุปเออกระดูกไก่ดีกันกว่าค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หอมกำลังตั้งหม้ออยู่นะคะกำลังตั้งหม้อให้ร้อนอยู่ แล้วมาดูผักหอมนะคะ หอมได้ได้ขึ้นช่ายมาสองก้านนะคะ แล้วหอมก็จะใส่แครอทไปลูกหนึ่งนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมกลมกล่อมนะคะ นี่ค่ะ หอมก็จะใส่ขนองนะคะ ขนองไก่ลงไป น้ำเริ่มร้อนแล้ว รอน้ำร้อนก่อนนะคะ น้ำเริ่มร้อนแล้วหอมก็จะใส่กระดูกไก่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอเริ่มเดือดแล้วหอมก็จะตักฟองออกนะคะ ตักฟองออก แล้วทีนี้ก็จะมาใส่ขิง แครอท ขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็หัวหอมนะคะ มะเขือเทศเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วหอมก็จะมาใส่มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะคะ มันสุกแล้วล่ะ แต่หอมจะตุนนะคะ ตุนให้น้ำผักออกแล้วมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และทีนี้หอมก็จะมาปรุงรสนะคะ ปรุงรสชิมก่อน หอมก็จะเริ่มอร่อย ใส่ซอสแม็กกี้นะคะ ประมาณครึ่งทัพพีได้ แล้วหอมก็จะใส่รสดีไก่นะคะ ไปหนึ่งช้อนชา ชิม อืม อร่อย แล้วหอมก็จะใส่กระเทียมเจียวนะคะ มาค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ต้มซุปกระดูกไก่แล้วก็ไก่ผัดขิงนะคะ เพราะว่าเวลาหอมทำกับข้าวหอมจะไม่ทิ้งกระดูกนะคะ เพราะหอมจะชอบทำน้ำซุปนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ แต่อกไก่หอมไม่ชอบนะคะ เพราะว่าอกไก่มันแข็งนะคะ หอมชอบแบบน่องไก่หรือปีกไก่เงี้ยเอามาแกะเอาเนื้อเอานะคะ หอมชอบกินแบบนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หอมด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ